สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ตอนแอดกขีมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่6กุมภา2566นะพี่น้องเนาะคือลาวพัฒนาได้อพี่น้องได้อของอาจารย์ดาวดวงใหม่ ลาวพัฒนาอาจารย์ดาวดวงใหม่ วันจันทร์ที่6 2 5 6 6ลาวพัฒนา อาจารย์ดาวดวงใหม่ ลาวพัฒนาบน บนวิ่งลูด7 7กับ5บนวิ่งลูด7กับ5เน้นที่5 7กับ5เน้นที่5จับคู่บน 71 51 73 53 72 52 71 51 73 53 72 52ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหา ก็มี5 5 3 5 1 5 2ส่วนตัวเน้น เน้น3คู่ ก็สิมีอยู่ บน6คู่ บน6คู่เน้น3คู่ เน้นติดหาเด้อพี่น้อง ล่าง วิ่ง ล่างวิ่ง 6ล่างวิ่ง6กับ3ล่างวิ่ง6กับ3เน้นที่6ล่างวิ่ง6กับ3เน้นที่6จับคู่ล่าง
ถุงเท้าบ่มีจักคู่
16
ถุงเท้าบ่มีใส่จักคู่เลย
16 63 69 31
กินมาก
35 3 3 5 3 5 3 3 4ส่วนตัวเน้นล่างก็มี 16 63 69เน้น3คู่3หางเด้อพี่น้อง แอดกีทวนได้อพี่น้องแอดกีทวน วันจันทร์ที่6ลาวพัฒนาอาจารย์ดาวดวงใหม่ บนวิ่ง7บนวิ่ง7กับ5เน้นที่5จับคู่ก็มี6คู่6คู่71 51 73 53 72 52ส่วนตัวเน้นก็ติด5 53 51 52ล่างวิ่งรูด6กับ3เน้นที่6 6กับ3เน้นที่6จับคู่กับ16 31 63 35 69 34ส่วนตัวเน้นก็16 63 69บน6คู่ล่าง6คู่เด้อพี่น้องเด้อส่วนตัวเน้นก็ บนกับ3ล่างกับ3พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านลาว พัฒนาวันจันทร์ที่6 กุมภาพันธ์2566ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันมาเรื่อยๆแห้งเหมือนแรง2 ทุ่มครึ่ง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม